เฮ้ย เฮ้ยมันดิ้นว่ะ เอ้ยใช่ใช่โอ้เมื่อกี้มีตัวอะไรด้วยยาวๆนี่นะครับโอ้โห สวัสดีครับผมเราไปเรื่อยครับตอนนี้เราอยู่กันที่ทุ่งนาอีกแล้วนะครับผมโอ้โหฝนตกติดต่อกันนะครับประมาณ2วัน3วันนะครับใครมาที่นี่รับรองนะครับมาเที่ยวที่นี่รับรองแฟะกลับบ้านกันทุกคนนะครับผมโอ้โหดูเพื่อนพี่นนท์อ่ะก็มากันบ่อยนะคือแบบเขาชอบมาที่แบบว่ามานั่งที่กระท่อมกันตอนเย็นๆมานั่งคุยกันนั่งเล่นกันแล้วดูสภาพดิ ไหนๆก็ไหนๆแล้วน้ำท่วมขนาดนี้แล้วข้าวเครื่องก็โดนท่วมหมดแล้วทำอะไรไม่ได้เรามาหาปลากันดีกว่า หาปลาเอาไปเลี้ยงที่บ้านนะครับโอ้แล้วเมื่อกี้ระหว่างเดินทางนะ ก็ได้หอยมานะครับอันนี้ก็คือเป็นหอยเชอรี่นะครับจริงๆเลี้ยงได้นะเลี้ยงได้เลี้ยงเล่นได้แล้วก็กินได้เหมือนกันไม่รู้นะว่าจะมีปลาหรือเปล่าก็เลยต้องมีอุปกรณ์หลายๆอย่างเนี่ยก็พี่นนท์ก็มีอันนี้เรียกว่าอะไรเรียกว่าอะไร นี่ถ้าใครติดตามจะรู้ แล้วก็เตรียมสวิงน้อยมานะครับแล้วก็นี่มีแหฝรั่งมาด้วย ระหว่างที่ว่าเราจะมาหาปลาเราต้องมี ตัวช่วยนะครับเรามีสมาชิกมาช่วยหาปลานะครับผมจำนวน6หน่วย โอ้โหนี่ พะโล้และพองเพื่อน อยู่ในนี้แล้วถือว่าเป็นการอัปเดตไปในตัวนะครับว่าโตหรือเปล่า เราจะปล่อยกันเลยไหม ช่วงเราคุยไปด้วยก็ปล่อยให้น้องเดินเล่นไปด้วย ช่วยดูด้วยนะช่วยชี้ให้พี่นนท์ด้วยนะว่าเฮ้ย ใครไปไหนตอนไหนแล้วนะครับอ่ะ โอ้ มีใครรู้บ้างพะโล้ตัวไหนอ้าวความออกไปเลย เฮ้ยไอ้ยามาแล้ว ปล่อยให้เขากินหญ้ากินหอยไปนะครับก็ถือว่าเราพาเด็กๆมาเที่ยวทุ่งด้วยนะ เนี่ยถ้าสมมุติว่าเราเลี้ยงเป็ดตามกลางทุ่งนะ นนท์คิดว่าน่าจะโตไวนะเพราะมันก็แบบว่าเนี่ยเดินกินตลอดถ้าเราอยู่ที่บ้านเงี้ยคือเขาต้องรอเราให้อาหารเนี่ยบางครั้งพอเราเอ้ยอาหารหมดเราไม่ได้ให้นะเขาก็ไม่ได้กินอย่างเงี้ยถ้าอยู่เงี้ยกินทั้งวัน มาดูการทอดแหฝรั่งกันนะครับ อันนี้มันเป็นอุ้ยอุ้ยหมดโอ้ยหมดตัวน้อยต่อย กระเด็นเลยโอ้ อะไรเนี่ยเป็นอะไรกับไอ้มดตะนอยจริงๆจะเข้าไปในกางเกงไปต่อยแล้ว อ๋อคันเลยดีนะเนี่ยจี๊ดทันจี๊ดเลยจี๊ดเลย
อืม
มาต่ออันนี้เป็นแหฝรั่งจานบินนะครับ อ่ะลองดู โอ้โหแล้วอยู่ในน้ำ
พี่เมื่อกี้มันปลามันขึ้นตรงนู้นนะ
ฮะปลาขึ้นทางนู้นทางไหน
<laughs> ทางนู้น
โอ้ยวิ่งไปแล้วเดี๋ยว กี่รอบแล้วเนี่ย เฮ้ย โอ้โห มันโดนแซะอ่ะเอาหน้ามันต้องเป็นประสบการณ์ เฮ้ยเดือดเดือดเดือดอะไรเดือดมาวะ
อืม
โอ้โห โอ้โหแหฝรั่งไม่เหมาะกับ การที่เรามายืนบนน้ำบนนี้เลย ตัวไม่รอด แป๊ด เงียบกิ๊บ ไม่เป็นไร เปลี่ยนเครื่องมือก่อน ขอเอานี่ไปเก็บก่อนคราวนี้ไอ้พวก เราต้องใช้แซะแล้วกับสวิงนะครับ ใช้วิชาที่ร่ำเรียนมานะครับ เงียบกิ๊บ มีแต่หอยน้อยอ่ะ โอ้ลึกนะเนี่ย
อุ้ยตรงนู้นขึ้น
เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ
เฮ้ยแมงดาป่ะพี่ที่มันมีไข่บนหลังอะ
ไหนใช่ใช่ปะ
มันมีไข่บนหลัง
เฮ้ยใช่ใช่ แมงดาน้ำ โอ้เมื่อกี้มีตัวอะไรด้วยยาวๆนี่นะครับโอ้โห
อืม ไอ้อะไร
มดกัดมดกัดอีกแล้วโอ้โห มันเยอะดีวะ มดกัดมดกัด เนี่ย อ๋อเราอยู่บนนี้นี่ไงโอ้โห
หลังมด
โอ้โห
อ
นี่เต็มืเลย
ม
เรียบร้อยโอ้ เข้าไปมั่งปะวะไป หาพี่อันมั่ง โอ้ อ๋อเราไปยืนอยู่บนรังมด
นี่เต็มเลยอะ
ระวังนะ
โคตรปวดอะบอกเลย
ถ้าสมมติว่าโดนโอ้โหเนี่ยเฮ้ยมันไม่ใช่มดธรรมดานะเนี่ย
ใช่พี่น่ากลัว
เนี่ย
อือหือ
ตัวเบ้อเร่อเลย
มากันแล้วมากันเต็มเลย
กัดโคตรปวดอ่ะ
เออ โอ้โหเนี่ย
มันเหมือนต่อเลยอะ
เออ
ไอ้เหี้ยมันขึ้นมาทำไมเนี่ย
ระวังนะเว้ย มันเยอะมากเลยดู นี่ แมงดามันมีไข่อยู่บนหลังนะครับโอ้ โอ้โอ้ โอ้ไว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  ไปขึ้นไปแล้วตัวหนึ่ง
นะ มึงอยากตายจีมึงอยากตายจี
นี่นะครับ มาเอาขึ้นมายังไงวะ อันนี้มันจะเป็นตัวเมียหรือตัวผู้เนี่ย
อืม
ใครมีความรู้บอกหน่อยนะครับว่ามันขึ้นไปยังไงถ้าตัวมันเป็นตัวเมียเองแล้วมันไข่เองแล้วมันจะเอาขึ้นไปยังไงยกเว้นตัวผู้ อยู่ข้างล่างแล้วตัวเมียมาไข่บนหลังอะไรเงี้ย ยังพอได้นะครับอ่ะ อันนี้เราก็ปล่อยให้เขาไป เจริญพันธุ์ไปเมื่อกี้มันได้ตัวอะไรไม่รู้ตัวยาวๆมดกัดกระโดดไปเลยอ่ะปล่อยนะครับ
ยิงเกิน ใครกระโดดเขากระโดด
ดึง ย้ายที่ย้ายที่ตรงนี้ไม่ work
งั้นมันเกาะขาพี่สองสามตัวเลยนะ
ไปมึงอยากตายจี
เข้าสู่ช่วงโฆษณาสักครู่เดียวนะครับผมแน่วันนี้พี่นนท์มีเต่าญี่ปุ่นมาจำหน่ายแล้วนะครับเต่าญี่ปุ่นน้อยๆก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสัตว์ exotic นะครับที่เริ่มเลี้ยงนะครับสำหรับเอามาเริ่มเลี้ยงนะตัวนี้นะครับราคา150 บาทเท่านั้นนะครับพร้อมส่งทั่วประเทศโอ้โห150 บาทเท่านั้นนะครับโอ้โหใครต้องการนะครับมาเลยครับสั่งได้เลยที่ LINE ID ด้านหน้านี้นะครับผมจะส่งทั่วประเทศนะครับผมบ๊ายบายแล้วเจอกันน้องเต่ารออยู่นะจ๊ะ มาบ่อมรกตนะครับเป็นไงไม่มรกตแล้วฝนตกเกลี้ยงเลย โอ้ตอนแรกนี่เป็นน้ำเป็นสีฟ้าเลยนะครับผม วันนี้บอกเลยนะครับถ้าไม่ได้ปลาเนี่ยพี่นนท์ไม่กลับบ้านหรอก ลองดูลองให้มันบานก่อนโอ้ต้นไม้อีก หัวแล้วเป็นหัวแล้วเฮ้ย
ว้าวว้าวว้าว
เฮ้ย
สวยงาม
บานอยู่บานอยู่ เฮ้ย เฮ้ยมันดิ้นว่ะ
อืม
เฮ้ยจริง
อะไร
อะไรดิ้นวะ อะไรดิ้นวะ โอ้โล่งเลยอ๋อแสดงว่ามันเหมือนแบบ สะดุดมันสะดุด เฮ้ย พี่เก่า อันนี้กุ้งฝอย มันเป็นกุ้งสีดำนะครับ เฮ้ยจริงๆเราก็เลี้ยงแบบกุ้งแคะได้อะเนี่ย
มีสองตัวเลย
สาม
อืม
เอาเมื่อกี้ลูกปลานั่นไปไหนแล้วอะเฮ้ยเดี๋ยวเก็บ กุ้งเอาไปใส่ตู้ได้ ไปอยู่กับเต่า ลูกปลาอะไรไม่รู้ ลูกปลาอะไรไม่รู้เก็บไว้ก่อนเนี่ยไอ้พวกนี้เนี่ย ไปใส่โหลใส่ตู้ก็สวยนะไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเรียกว่าอะไร นี่เฮ้ย ได้อยู่ พี่นนท์เคยเลี้ยงในตู้ซาลาแมนเดอร์ อยู่แบบเป็นปีเลยเกือบ2 ปีเลยนะครับ มันทนมากแล้วก็กินอาหารเม็ดด้วยกินง่าย ดูแล้วเราจะได้เฉพาะปลากิมนะดูปลานี้มั้งมั้ย ไม่ใส่หอยเชอรี่จมน้ำ ปล่อยไป
ไปทางนาเลย
ไปข้างหน้าด้วยไม่เป็นไรไม่ใช่หน้าเรา เอาละเย็นนี้ จากที่ว่าเราจะหาอะไรไปเลี้ยงเรามีกุ้งเต้นแล้วครับผม กุ้งตัวใหญ่
โอ้กิ้งกือไต่หัว
เฮ้ย
โอ้โห ขึ้นไปบนยอดเลยเหรอ
นู่นนะ
โอ้โห ไอ้พวกนี้มันเลี้ยงกับปลาเทวดาได้ไหมกุ้ง เมื่อหมายธรรมชาติไม่ได้ ก็ต้องเป็นหมายที่เราสร้างขึ้นมาเองนะฮะ เฮ้ย ลูกออสเต็มเลยแต่ขอไปทอดแหก่อนอย่าเพิ่งไปเหยียบให้มันน้ำมันเละนะ เดี๋ยวเราช้อนเอาลูกออสไปเลี้ยงเฮ้ย
กบ
อะไรวะเฮ้ยมันจะเป็น African bullfrog ป่ะ
อืม
เฮ้ยเป็นได้นะลูกออสคล้ายๆเลย มันอาจจะไปอยู่กลางๆบ่อก็เป็นได้นะ
อือหือสวยงาม
โอ้ เฮ้ย
อะไร
ได้
อืม
โอ้บอกแล้วโอ้โหเท่ๆอย่างเรา อ้าว
นี่
ไหน
น่ะ
นี่เฮ้ยโตไวอะ ปลานี่ปลายี่สกปลายี่สก ปลายี่สก ตอนเอามาปล่อยตัวเซนเดียวเองนะ
อืม
การเอาออกก็ อ้าวเป็นก้อนมาเลยกี่ตัวในตัวเดียวเหรอ ลงไปยัง
ยังพี่ที่เท้าพี่เลย
อ๋อ
โดนแล้ว
โอ้ ตอนเอามาตัวแบบเนี่ยตัวแค่เนี้ย นี่ปลายี่สก ยี่สกเทศ
เต็ม
ว้า
ตัวเต็มที่ตัวเท่าไหร่พี่
โอ้เต็มที่ก็ มี 5-6 โลอ่ะ
โอ้โห
จริง เราอาจจะไปเจอปลาชนิดอื่นที่มันสวยงามกว่านี้นะฮะ ไป เฮ้ยโตไวโตไว จริงถ้าไม่ทอดก็ไม่รู้เลยนะว่าปลาตัวเองโตขนาดนี้
โอ้โห
ไปเป็นก้อน ไม่ได้ไม่ได้นี่ไม่ได้โอ้โหไหนจะไม่ได้แล้วยังไม่ต้องทำให้ปลามันตื่นอีก
ในนี้มีถึง1,000ตัวไหมพี่
กว่า
อืม
น่าจะประมาณ 1,000 2,000 ประมาณ 3,000
โอ้โห
เอา ชี้เลยตรงไหน
กลางบ่อ
กลางบ่อ บอกกลางบ่อ
อือหือ
เฮ้ย
ได
เฮ้ย้ อันนี้ปลาตะเพียน
หายตัวเลย
บอกแล้วครับนอน เก่งปะล่ะโอ้โหได้ครึ่งวันแล้วนะ เฮ้ยก็ถือว่าโตไว เนี่ยปลาตะเพียนที่เขามาปล่อยอ่ะ
อ๋อ
ที่ประมงปล่อยอ่ะ โตอยู่นะ ตอนนั้นตัวตะกติ๊ดเดียวเซน2 เซนเองมั้ง มีปลาอะไรมั่ง
อืม
เฮ้ยอ้วนนะอ้วนอยู่ มันจะเป็นที่เราให้แหนมันเมื่อกี้ป่ะ แต่ปลาตะเพียนเอาจริงมันตายง่ายนะ พี่ว่าถ้ามันไปบ้านเนี่ยมันตายแน่ว่ะ เราไม่มีออกซิเจนด้วย อุ้ยโตนะโตสวย
สวยอะ
สวย เอ๊
มันอยู่กันเป็นฝูงเหรอพี่
ใช่ พวกนี้มันก็จะว่ายน้ำก็เป็นฝูง เราไม่มีออกซิเจนถ้าเราไปตายแน่
อืม
ขออนุญาตปล่อยแล้วกัน ถ้าปลานิลก็ยังพอได้ เล็กๆแบบจิ๋วๆเลยอ่ะ
เฮ้ยพี่ฝูงปลา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
น่าเป็นฝูงเลยอะใช่ไหม ลูกปลา
เออใช่ว่ะ
พี่อัน
เฮ้ยขอสวิงสีม่วงอ่ะอัน ตอนนี้เราส่งมาเร็วไปนะครับ
<laughs> เร็วมาก
เร็วมาก ดูสวิงไป มาเร็ว
<laughs>
เอาละ น่าจะได้ บ่อนี้เป็นบ่อปิดนะครับโห ถ้ามันมีแก้วนะ เราสามารถใส่แก้วเอาขึ้นมาดูได้เลย แต่ตักอย่างเงี้ยตักไม่หมดหรอก มันน่าจะมีตัวอื่นด้วยเดี๋ยวเราแต่ชุดนี้นะบอกเลยว่ามันยังเลี้ยงไม่ได้นะครับ มาดูแต่ไซส์นี้ถ้าเราเอาไปเราเลี้ยงไม่รอดหรอก ลูกปลานิลอะ เหมือนมาก คิดว่าใช่ด้วย จริงๆเนี่ยลูกไซส์เนี้ย แม่มันต้องอยู่แถวเนี้ย
อืม
เพราะว่าแม่มันเลี้ยง นี่ ปลาในนี้เราเอากลับบ้านไม่ได้นะครับเพราะว่ามันเล็กมากเลย แล้วปลาทำจริงๆปลาธรรมชาติมันจะเอากลับได้แต่ปลาธรรมชาติบอกเลยว่าหายากมากเลยตอนนี้น้ำมันท่วม จะได้มากเลยตอนนั้นช่วงน้ำลดเดี๋ยวไม่แน่น้ำลดเราจะมาดูอีกทีแต่วันนี้เดี๋ยว เหมือนเราได้อะไรบางอย่างนะครับพระเจ้าประทานให้เรานะฮะ เนี่ยคือสถานที่ที่แบบว่า เหมาะสมทางธรรมชาติมากเลยคือแบบว่าเป็นแอ่งน้ำนะครับ เป็นแอ่งน้ำแล้วก็จะมีหญ้าขึ้นนิดๆหน่อยๆเนี่ยกบเขียดก็จะมา ออกลูกกันบนนี้เลยนะครับ และตามธรรมชาติอีกแอ่งน้ำอย่างเงี้ยพอเวลาน้ำเริ่มลดนะครับ เหมือนเขียดต้องรีบปรับตัวเหมือนลูกออต้องปรับตัวแบบให้เหมือนต้องมีขา
อืม
ต้องรีบมีขาไวๆนะครับพอเวลามันรู้สึกว่าน้ำมันลดแล้วมันต้องเป็นตัวแล้ว นี่คือธรรมชาตินะครับ ถ้าเรามีช้อนเนี่ยไล่ได้เลยนะ เฮ้ยดูขี้มันดิ โหกล้องจะเห็นไหมเนี่ย
อุ้ย
มันก็กินดินกินเศษนู่นนี่นั่นไปเรื่อยๆแล้วก็ขี้มันเนี่ยเต็มเลย เล็กมากตัวมันใหญ่กว่าลูกน้ำหน่อยเดียวเองอะ โอ้โหได้ ถ้าเป็นช้อนนะน่าจะดีนะฮะ ถ้าสมมุติเราเลี้ยงแล้วมันเป็นนะ ก็ว่าจะ เอามาปล่อยนี่แหละเราไม่ได้เลี้ยงอะไรมากมายนี่มันแนวศึกษานะและอย่างเราก็ไม่ได้ รบกวนธรรมชาติอะไรมากมายนะครับ สัตว์พวกนี้มัน ธรรมชาติสร้างมาให้ออกลูกแบบเยอะ แล้วก็ไวเพราะว่า เหมือนเขาสร้างมาเพื่อให้เป็นอาหารกับสัตว์ตามธรรมชาติ มันเป็นวงวัฏจักรชีวิตนะครับวงเวียนคือ สัตว์พวกนี้เป็นสัตว์ที่โดนผลิตมา เพื่อให้เป็นอาหารกับพวกงู หนู ทั้งที่กบด้วยกันอาหารของปลานะครับ อาหารสัตว์ของนกต่างๆมากมาย ก็ มันเลยต้องผลิตมาเยอะอย่างนี้ครับ แล้วก็เอามาคุมประชากรคือถ้ากบ ออกมาเป็นเขียดมันก็มาคุมประชากรแมลง ก็เป็นวัฏจักรนะครับนี่คือสิ่งที่ธรรมชาติสร้างมานะครับ เอาละ พี่นนท์ก็ คิดว่า ได้ประมาณนี้นะโอ้โหยกจะเห็นไหมเนี่ยมีอะไรบ้าง วันนี้ไม่ค่อยมีอะไรน่าตื่นเต้นเลยอะเพราะว่าน้ำมันท่วมตอนแรกกะว่าโอ้โหเราต้องได้ปลาเยอะแน่ๆเลย เฮ้ยเห็นไหมไม่เห็น ไม่เห็นอะไรเลยโอเคกลับไปบ้านแล้วกันสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ถ้าน้ำมันลดยังไงถ้ามันมีปลายังไงเดี๋ยวอาจจะมาถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูอีกทีนึงนะครับผมแหมน่าเอาตัวอะไรมาว่ายน้ำด้วยจริงๆเลย น้ำอย่างเงี้ยนะเพราะว่า บรรยากาศโอเคอยู่ไม่มียาไม่มีสารเคมีโอเคกดแล้วก็แชร์กด Subscribe สำหรับวันนี้ประมาณนี้สวัสดีครับ จะโดดน้ำก็กลัวจะขับรถไม่ได้ เดี๋ยวจะเปียก
เออ ไม่เคยเดินด้วยตรง ไปไปโลเข้าบ้านไป ไป เฮ้ยทำไมเหลือ6 ตัว
มีหกตัว เฮ้ยขึ้น ไปทางนู้น
วาดเลย
ไม่มา